ปัญญาทั้งสามห้องนี่ยาทั้งปุ่นก็ยานะไปอีก
คุณก็อยากอ่ะ
ปุ่นก็ยานะคะตอนนี้รื้อแล้วห้องน้ำเก่า
อย่างซึ่งในน่ะตั้งตั้งในตั้งไหนนี่กันเนี่ย
เออ อันใหม่นี่มันใจเดือนละเนาะแทบซอยนะ
มันมีต้องได้ใจอะไรนั่นน่ะ
เออมันดีเอานะเนาะ
อืม จะได้ใจวันไหนเป็นมาอย่างนั้นไปตั้งหลังด้วยก็ไรวะ
เออ
แต่พอปีเขาก็เอ้ยใจ
เนาะ ออกว้าวแล้ว ห้องน้ำใหม่ หรืออันเก่าใช้ของใหม่ <laughs> ยังยังไม่ได้ทำบุญนะคะก็เลยต้องล็อกซอล็อกกุญแจไว้นะคะ ต้องมีการหยัดน้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเริ่ม รื้อแล้วนะคะ ชาวบ้านหนองนวลนะคะก็เลยมาช่วยกันทำ มาอุดว่านี่เป็นใจวะเนี่ย อันเก่าแค่หนอมันใจอ่ะเนาะมันน่าจะดีอ่ะ นี่บริเวณวัดหนองนวล
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละมาไหน มันเอาขวาเรียกออก ยังมันผูกข้ามนะขวาเรียกออก
มายังยังกุดงอนโอเคอยู่น่ะ
ก็หนึ่งบ้านละหนึ่งคนนะคะต้องเป็นแรงผู้ชายเนาะแต่ถ้าบ้าน ผู้หญิงก็มาได้ประมาณเนี้ย เปิ่นเก็บเปิ่นใจอะเนาะมันดีอะเนาะ
มือไหนมันกับเปี้ยงมันน่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นนะไว้น่ะ
เปิ้นมาเอาเปิ้นก็แรงไหมอ่ะ หมูเก่าซื้อ
<laughs>
ว่าหมูเก่าไม่เป็นเอาเปิ้นไม่ ตึกศาลาตึกพงอ่ะเนี่ย นับไปอีกมาปฏิมา
มันการให้มาเลยว่ะ เขาหนึ่งจานไหนอ่ะเขาหนึ่งจานกันไหนอ่ะ
เพิ่นเด็กกับขุดทรายวันเฮ็ดหยัง เอาน้ำมาไกลว่าขุนเนี่ยขุนมาก็นี่ใส่เอาล่ะ นี่ คนไกล โอโลอันตรายนะคะอย่าอยู่ใกล้เด็ดขาดนะคะ รื้อแล้วตรงนี้อาจจะ ทำอะไรใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามีห้องน้ำใหม่แล้วถ้าทำบุญหยาดน้ำเมื่อไหร่แล้วนะคะก็จะเปิดกุญแจทุกห้องเลยค่ะ น่าจะรื้อแค่สามห้องเนาะ นี่ตอนนี้ก็เป็นบริเวณข้างหลังนะคะก็รื้อกันนะคะเป็นเพียงสามห้องนะคะ ก็เพราะว่าใช้ไม่สะดวกแล้วกลัวว่าผู้สูงอายุหรือว่าเอ่อเด็กๆมาเข้าห้องน้ำกลัวว่าจะอันตรายประมาณนี้ค่ะก็เลยรื้อก็ เดี๋ยวถ้าได้หยาดน้ำบุญทำบุญห้องน้ำใหม่ก็คงได้ใช้กันนะคะยังมีอยู่ฝั่งนู้นสามห้องนะคะ แค่รื้อไปแค่สามห้องนะคะ ชาวบ้านหนองนวลนะคะก็ร่วมแรง ช่วยกันนะคะ นี่นี่นี่ โอเคแล้วน้องแป้งจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่า โล่งโปร่งๆแน่เลยนี่ก็ตรงหน้าบ้านน้องแป้งเลยนะคะ ที่บ้านเราก็ ทำงานทำถั่วเน่าตากถั่วเน่านะคะ ซื้อฟืนมาค่ะซื้อให้เขามาส่งฟืนด้วยนะคะเนี่ย นี่ราคาอยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะคะกองฟืนนี้นะคะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เตาฟืนเอ่อใส่ใส่ไฟกับเอ่อต้มถั่วเน่าของเราทั้งวันเลยนะคะ อันนี้แห้งแล้ว นี่ส่วนอันนี้ทำวันนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะเราจะตากให้จนกว่ามันแห้งๆนะคะ อันนี้จะเป็นสองแดดวันนี้เองอันนี้สามแดดแล้วนะคะเนี่ย มันจะแห้งกรอบมากเลย หักยังได้เลยนะกรอบยังได้เลยนะคะ นี่ ส่วนทำวันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สามวัน เอ่อ ทำได้ สามวันทีหนึ่ง เราก็จะเอามาย่าง แล้วก็เอามาทำเป็นผงอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้เวลามากๆเลยค่ะ โอเค ส่วนที่หมักเราก็หมักไว้อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เดินมาไม่เห็นเลย อุ้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พรุ่งนี้ทำได้แล้วเนาะ แม่ เอ้า แม่ไปไหนแล้วเนาะ อันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะทำได้แล้วนะคะ น่าจะทำเป็นแผ่นได้แล้ว ส่วนหมักก็หมัก ส่วนตักก็ตัก ส่วนทำก็ทำ ส่วนที่ต้มก็ต้มอยู่ค่ะ นะคะ ทำวนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วอันนี้ก็ฟืนนะคะ ต้องใช้ฟืนนะคะ นี่ ส่วนที่ต้มก็ต้มอยู่ค่ะ ขอเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ว้าว สวยมาก สวยมากเลยเมล็ดถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ โอเค ไฟจะดับแล้วเดี๋ยวเราไม่ใส่ไฟกัน โอ้โห รื้อแบบ สุดยอดมากเลยนะคะ ไม่ ไม่กล้าไปใกล้นะคะ นี่เสร็จไปแล้ว
เปิ้นมาเปิ้นมาเฮ็ดปานกาก็กายมากเนี่ย
นี่ก็จะเอามา ทิ้งตรงนี้นะคะ
เขาเนี่ยก็ถามเดี๋ยวคนเปิ้ลเลย
ก็ดีใจแล้ว เสร็จแล้ว แม่เป็นเฮ็ดสั่งทางมูนอตีนี่เนาะ จะทำอะไรต่อไม่รู้ จุดตรงนี้ ทำเป็นห้องไปเนี่ยจะสวยมากเลย เคลียร์ต้นไม้นี่ด้วยเนาะ โอ้โห บริเวณในในวัดข้างหลังก็กว้างเหมือนกันนะคะ นี่ นี่นะคะ